เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Titan Warfare กันอีกแล้วนะครับรอบที่แล้วนี่ผมเขาเรียกว่ารีวิวไรเนอร์ไปไรเนอร์ที่แบบอย่างเท่เลยนะนี่เลยนะครับหน้าของไรเนอร์ใครยังไม่ได้ดูนี่ย้อนกลับไปได้เลยนะครับแต่วันนี้นะครับจากรอบที่แล้วเนี่ยเราเลเวล24 แล้วนะครับเราจะปลดล็อกเขาเรียกว่าไททันกรามนะครับตอนนี้ <laughs> มันแปลไทยอะไรของมันวะเนี่ยแต่มันก็ได้อยู่นะไททันขากรรไกรเหรอก็ได้อยู่มั้งนะครับแต่ปกติเขาจะเรียกว่าไททันกรามกันนะครับพอเวลา Roblox แปลไทยคือแบบบางทีผมก็งงกับมันเหมือนกันนะ <laughs> แปลไทยได้แบบอย่างงงเลยอะเดี๋ยวผมถามกัดก่อนว่ามันแปลงกลับภาษาอังกฤษยังไงวะก็คือรอบที่แล้วผมรีวิวไลเนอร์ไปครับไลเนอร์ต้องใช้เลเวล25นะครับเพื่อที่จะปลดล็อกนั่นเองนะครับแล้วตอนนี้เราก็ได้ปลดล็อกไททันกรามมาด้วยเพราะว่ามันจะใช้เลเวล24นั่นเองครับปลดล็อกก่อนไททันเกาะอีกนะครับผมเอาละวันนี้ผมก็จะเล่นเป็นตัวนี้อะไรว่าอุปกรณ์มันต้องกดคำว่าเอ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันคำว่าอุปกรณ์พอกดติดตั้งพอกดใส่ไปปุ๊บมันเขียนว่าติดตั้งเฉยเลยอะไรวะเนี่ยภาษาไทยเป็นการที่แปลได้งงมากอ่ะแล้วนี่ก็คืออุ้ยมาแล้วมันชื่ออะไรนะฟาลโก้นะครับผมโอเคจำได้แล้วนะครับผมมันก็เป็นไททันกามน่าจะตัวที่ 3 หรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดนี่ยูมิวเป็นตัวที่ 2 มั้งเอ้ยผมจำไม่ได้ว่ะอ๋อยูมิวเนี่ยเป็นตัวที่ 2 ครับแต่ว่าไททันกามตัวแรกเนี่ยโดนยูมิวกินไปเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ฟาลโก้นะครับเป็นไททันกามตัวที่ 3 นะครับผมแล้วก็เป็นมาโคนะครับผมเป็นไททันกามตัวที่ 4 นะครับผมอันนี้คือถ้าข้อมูลผิดพลาดไงขออภัยด้วยนะครับอันนี้คือจากที่ผมดูมาที่เท่าที่จำได้นะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเป็นมาเลยฟาลโก้นี่ไง <laughs> แต่เท่นะพอเวลาเราเลือกจับไททันแต่ละตัวเนี่ยตัวละครของเราก็จะเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็มีคนหลายคนเลยบอกว่าถ้าสมมติว่าพี่อยากจะเล่นไททันพี่ก็สามารถพิมพ์ไททันชิฟฟิงไปได้เลยชิฟฟิงป่าวะผมก็ลืมเหมือนกันไททันอะไรสักอย่างหนึ่งมันสามารถกดเลือกเล่นแล้วก็แปลงร่างเป็นไททันได้เลยครับแต่พอเวลาเรากดมาแล้วเนี่ยที่ผมไม่ทำก็คือเวลากดมาแล้วเราจะไม่เล่นเป็นตัวแบบตัวละครอย่างนี้ไม่ได้นะครับผมเราจะไม่เห็นสามารถเห็นตัวละครพวกนี้ได้นะครับผมก็เลยต้องไปนั่งเล่นเก็บเวลอะไรพวกนี้ไงก็เลยอยากให้ตัวละครครบด้วยนะครับตอนนี้เราก็ขาดแค่ไททันคอนศึกแค่ตัวเดียวเองนะครับผมโอเคและนี่คือฟาลโก้เมื่อฟาลโก้ใช้เครื่องเคลื่อนย้าย3มิตินั่นเองอยู่มาเลยแต่ใช้เครื่องเคลื่อนย้าย3มิติได้ไงวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนร่างเป็นไททันกันดีกว่าครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างครับสำหรับไททันกรามของฟาลโก้อุ้ยมีเสียงเพลงด้วยว่ะ มาแล้ว โคตรเท่โอ้ยเป็นเพลงไอ้นี่ด้วยว่ะเป็นเพลงแบบว่าเหมือนจะตอนสู้กับเอเลนหรือเปล่าครับและเพลงมันอย่างเท่เลยนะเดี๋ยวนะมันเพลงนี้มันติดเลยเฮ้ยใครมาโจมตีฉันอะอย่าเข้ามามันโจมตีไม่ได้ไม่ใช่เหรอวะทำไมมีคนมาโจมตีผมวะเมื่อกี้โอ้และเพลงมันมายาวเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวมันน่าจะมีจุดที่มันหยุดนะครับโอเคเพลงดับไปแล้วเพลงกว่าจะดับนะครับผมอุ้ยเพลงของฟาลโก้มันนานอยู่ว่าของไททันกรามตัวนี้โอ้แต่รู้สึกว่าความอุ้ยสไปเดอร์แมนอุ้ยแต่ว่าทำไมหน้าเท่จังวะเฮ้ยผมว่าไททันกรามมันหน้าเท่กว่าตัวละครตัวอื่นเยอะเลยว่ะอย่างเอเลนยังหน้าไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยนะครับไททันเกาะก็หน้าไม่ค่อยเท่นะครับแต่ผมว่าไททันกรามนี่คือแบบหน้าโมเดลหน้าแบบอย่างเท่เลยโอเค นี่คือมันสามารถเกาะกำแพงได้นั่นเองแสดงว่าเราก็สามารถขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ได้เลยดิอุ้ยเจ๋งเลยเจ๋งเลยนี่ครับเราสามารถปีนกำแพงได้ปีนกำแพงได้และดูจาก skill นี่จะมีอยู่4 skill นะครับตอนนี้โอเคเดี๋ยวลองมาดูดีกว่าว่าแต่ละ skill นี่คืออะไรนะครับผมเดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวผมเพิ่งเห็นแปลไทยของชื่อท่าท่าแรกชื่อว่า สับปะรด <laughs> อะไรคือท่าสับปะรดวะ โหผมเห็นแปลไทยแล้วแบบไม่แปลดีกว่ามั้งให้มันเป็นอังกฤษดีกว่ามั้งท่าที่2ชื่อว่าไบทีนบีทีนเหรอวะ มันมีภาษาอังกฤษภาษาไทยรวมกันนะงงกันวะท่าที่3 slash แตก <laughs> โห อะไรวะเนี่ยชื่อท่าโคตรแปลกเลยท่าที่4 counter grab แปลกโคตรเอ้ยดูท่าโจมตีธรรมดาก่อนนี่ครับว่ามันโจมตีเท่าไหร่300เหรอแต่ว่ารู้สึกจะโจมตีในนี้มันจะแต่โจมตีเบาเลยเนี่ยโจมตีทีเดียวไม่ร่วงโอ้ยโอ้ยอย่าดิเจ็บนะเจ็บนะเหมือนจะโจมตีเบากว่าพวกเอเลนหรือเปล่าพวกเอเลนพวกไลเนอร์อะไรพวกนี้แต่ว่ามันจะแบบเน้นความว่องไวอะไรอย่างงี้มั้งนะครับเพราะตัวละครเป็นตัวที่แบบเร็วมากกระโดดเร็วมากเข้าหาศัตรูได้แบบเร็วมากๆครับโอเคกด Q ก็กระโดดพุ่งไปข้างหน้าได้โอเคเดี๋ยวเราลองโอ้ยอยากเข้ามาลอง skill หนึ่งเลยแล้วกันนี่ไงล่ะโอ้เป็นท่าแบบวูฟเวอรีนวูฟเวอรีนเกว่าแกจะเร็วเท่าฉันอย่างนั้นเหรอท่าหนึ่งนี่ไงเรานี่ไงเราสับสับสับเอาอีกไหมเล่าเอาอีกไหมเล่าโอ้600ครับลบ600กันเลยทีเดียวนะครับท่าแรกแต่ตอนเราไปสู้จริงๆไม่รู้ว่ามันลดเท่าไหร่นะตอนนี้มันเลือด 3,600 นะครับแต่ตอนไปสู้ในสนามจริงๆเลือดอาจจะเยอะกว่านี้มั้งไม่รู้อ่ะโอเคเดี๋ยวลองดูท่า2ครับมันเป็นรูปเขี้ยวแบบนี้ยังไงนี่ไงโอ้งับงับง่ำง่ำ <laughs> ง่ำขาก็ให้เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิอ๋อนี่ไงมี cooldown แต่ท่าหนึ่งมันไม่มี cooldown เหรอไหนผมกดท่าหนึ่งใหม่ เดี๋ยวเจอท่าสับปะรดนี่ไงท่าสับปะรดสับปะรดสับปะรดยังไงแล้วเอ้ยมันไม่มี cooldown จริงด้วยอ่ะเป็น combo เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยมันใช่ท่าสับปะรดแน่ปะวะผมรู้สึกว่ามันจะไม่ใช่นะที่ผมกดอ่ะผมมีความรู้สึกว่าเวลากดมันไม่ใช่ครับท่าสับปะรดมันไม่ใช่ท่าวูล์ฟเวอรีนเพราะท่าวูล์ฟเวอรีนมันคือท่าโจมตีธรรมดาครับ1 2แล้วก็อย่างนี้ฮะเอ้ยแต่ท่าที่1กดยังไงวะเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วเจอท่าเล่นไม่เป็นอีกแล้วเจอท่าที่เล่นไม่เป็นอีกแล้วอยู่ใกล้ๆก็กดไม่ได้ปะวะอยู่ใกล้ๆก็กดไม่ได้นะผมพยายามกดอยู่กดไม่ติดอ่ะเดี๋ยวลองพยายามกดใช้ท่าอื่นก่อนแล้วกันนะครับลองท่า3ดูสิ slash แตกเลย slash แตกนี่ไงเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยง้างนานง้างนานแล้วก็ท่า4ครับท่า4เป็นท่าเกาะหรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนโดดโคตรสูงหาตัวที่มันแบบจัดการง่ายๆหน่อยดิท่าที่4คือ นี่ไงเราอะไรอ่ะเมื่อกี้คืออะไรวะเนี่ยงานเข้าแล้วมา อุ้ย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 อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาตัวมันใช้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันบางมันค่อนข้างที่จะบางนะปัญหาคือท่าหนึ่งนี่น่าจะเป็นท่าเกาะหรือเปล่าครับเข้าไปเกาะศัตรูแล้วก็แบบเกาะแล้วก็แบบเฉือนหัวเฉือนหัว ต้องโดดหรือเปล่ากดอ้าวเว้ยนี่ไงพอเวลาโดดแล้วมันกดเลขหนึ่งมันคือ cooldown เว้ยแสดงว่าถ้าเรากระโดดไปแล้วเนี่ยจังหวะที่เรากระโดดเราต้องกดเลขหนึ่งให้มันพอดีกันหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องลองรอ cooldown กันแต่ท่าสี่เนี่ยคืออะไรวะเมื่อกี้ไม่ทันได้รู้เรื่องเลยเอาล่ะเดี๋ยวลองท่าสี่อีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมคืออะไรกันแน่เมื่อกี้นี่ไงเราอุ๊ยอะไรอะแสดงว่ามันต้องจับให้โดน มัน <laughs> จับไม่โดนเมื่อกี้อย่าเข้ามาแต่นั่นวิปริตอุ้ยอุ้ยวิปริตเหรอวิปริตเหรอเจอง่ำเข้าให้อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยโอ้ยจะตายจะตายเดี๋ยวขี้เกียจเก็บ point ใหม่แล้วเดี๋ยวขอดูท่าหนึ่งหน่อยท่าหนึ่งท่าหนึ่งท่าหนึ่งโดดแล้วก็ไม่ได้โดดโดดเอาไปเอาไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิอุ้ยมันกดไม่ได้วะงงว่ะงงอย่างงงเลยอย่างงงเลยท่าที่หนึ่งมันทำยังไงวะแต่พอเวลามันโดดแล้วมันกดได้นะครับมันถึงจะ cooldown อ่ะผมว่ามันน่าจะเป็นท่ากระโดดจับนะครับแต่ผมยังทำไม่เป็นจริงๆวะยังแบบยังกดใช้ไม่เป็นอ่ะเนี่ยกดไม่ได้อ่ะกดท่าหนึ่งไม่เป็นอ่ะกดท่าหนึ่งไม่เป็น <laughs> วิธีกดท่าหนึ่งมันกดยังไงวะเนี่ยจากที่ผมดูมารู้สึกว่าต้องกระโดดไปเกาะว่ะต้องแบบกระโดดแล้วกดจังหวะหนึ่งจับพอดีหรือเปล่าครับแต่ท่าสี่เอาจริงๆผมก็ยังไม่รู้นะว่าท่าสี่เนี่ยคือมันกดจับแล้วเป็นยังไงครับเดี๋ยวต้องลองดูมั้งอุ้ยอันนี้มันวิปริตหรือเปล่าไม่ค่อยอยากเข้าใกล้เลยผมจะตายอยู่แล้วมานี่สิอะไรวะมันจ่อยไม่โดนเลยสงสัยต้องไปเรียนรู้ในนี่แทนแล้วเนี่ยเรียนรู้ในตอนที่เราเข้าไปสนามจริงตอนนี้ยังงงเลยว่าแบบเล่นยังไงวะแต่ท่าหนึ่งเนี่ยผมไป แวบๆไปดูฝรั่งมาแล้วคือมันเหมือนเขาจะกดโดดแล้วก็ท่าหนึ่งให้มันพอดีหรือเปล่าครับแต่ถ้าอย่างนั้นมันยากมากเลยนะฮึบโดดนึบไม่ได้อะเอ้ยนี่ไงได้แล้ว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 จริงด้วยได้แล้วจริงด้วยโอ้มันต้องให้พอดีมันต้องให้พอดีแต่ท่าสี่อะแล้วท่าสี่คืออะไรท่าสี่ผมยังจับใครไม่ได้เลยเดี๋ยวขอลองอีกรอบดิจะไปเล่นแบบไอ้นี่เลยครับไหนลองท่าสี่สิมานี่ขอจับหน่อย ไม่ได้อะท่าสี่คืออะไรไม่รู้ครับคือผมกดไม่ได้จริงหรือว่ามันต้องใช้วิธี กระโดดเหมือนกันก็ไม่รู้นะครับตรงนี้ไม่ชัวร์เลยแต่ไอ้ท่าหนึ่งเนี่ยต้องกระโดดชัวร์แน่นอนชัวร์แน่นอนเอาไม่ได้แล้ววะกดไม่ได้แล้วมันเลยมันต้องโดดให้พอดีด้วยนะแล้วกดให้มันพอดีมันก็จะเกาะหัวก็ฟันหัวเข้าไปเดี๋ยวลองท่าสี่ใหม่อีกรอบหนึ่งอุ้ยอะไรอะไม่รู้แล้วท่าสี่เล่นไม่เป็นเล่นท่าสี่ไม่เป็นเล่นท่าสี่ไม่เป็นงงว่ะโอเคเดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในไอ้นี่เลยดีกว่าครับ PVP นะครับผมโอเคเราเข้ามาในแมปนี้กันนะครับผมเล่นเป็นฝั่งไหนดีต้องเป็นมาเลซี่มาลีเลว่ะ <laughs> โอ้ยหนักใจกับภาษาไทยจริงๆเอาตอนนี้เล่นไททันไม่ได้ครับเนี่ยเฮ้ยหรือว่าผมไม่มีเหรียญด้วยผมรู้แล้วว่า skill แต่ละ skill เนี่ยมันคืออะไรไอ้ท่าหนึ่งเนี่ยผมทำถูกเลยครับคือกระโดดแล้วเราต้องกดจับให้มันพอดีนะครับผมมันถึงจะกดปีนหัวได้แล้วก็ท่า2เนี่ยเป็นท่ากัดนะครับผมอย่างที่เห็นไปแล้วก็ท่า3เนี่ยเป็นท่าฟัน3ทีนะครับชบชบชบไปเลยนะฮะแล้วก็ท่าสุดท้ายเนี่ยผมรู้แล้วมันคืออะไรท่าสุดท้ายนี่คือเคาน์เตอร์นั่นเองครับเอาไว้ใช้เคาน์เตอร์ศัตรูเวลาศัตรูต่อยมามันก็จะสวนกลับได้นั่นเองนะครับผมถือว่าเท่มากๆเลยโอเคตอนนี้ผมก็ได้แต่รอเวลา รอเวลาให้คนเล่นเป็นไททันตายกันไปก่อนนะครับตอนนี้ อุ้ยไททันเกาะยืนตรงนี้เลยวะเนี่ยไปดีกว่าตอนนี้สิ่งที่ผมต้องทำต้องกดไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับเพิ่มตังก่อนแล้วกันกด give point ก่อนนะครับ point สัก10,000ก็พอแล้วครับผมโอเคทีนี้เราก็กดฆ่าตัวตายไปเลยเรียบร้อยตอนนี้เรามี พลังไททันแล้วแต่ว่าเรายังกดใช้ไม่ได้ว่ะเฮ้ยใช้ได้แล้วหูยได้เฉยเลยเอาแต่ฉันคือฟาลโก้ยังไงล่ะเดี๋ยวก่อนสแกนก่อนสแกนหาศัตรูแล้วก็เปลี่ยนร่างเลยแล้วกันนะฟาลโก้แล้วไม่ต้องมีเพลงไม่ต้องมีเพลงด้วยเอามาดิ เล่นเป็นแล้วแต่ว่า skill cooldown มันเยอะมากเลยว่ะแต่อย่าลืมครับมันเร็วมากโจมตีเร็วมากโจมตีไอ้พวกคนโจมตีพวกคนโจมตีพวกคนนี่แหละผมว่าเราไปสู้กับเจ้าพวกนี้ดีกว่าเอเลนเราร่วมมือกันดีกว่าเพราะว่านายเหมือนกับฉันยังไงล่ะไททันคอนศึกนั่นไงไททันคอนศึกมีดาบมีดาบไปช่วยลุมไปช่วยลุมไปช่วยลุมช่วยลุมช่วยลุมเข้าหลังเข้าหลังหมานี่อุ้ยอุ้ยโดดเหรอโดดเหรออุ้ยออกจากร่างว่ะออกจากร่างเฉยออกจากร่างเฉยไปไหนไปไหนไปกดเปลี่ยนร่างอีกรอบแน่เลยอ่ะกดเฮ้ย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 เอาเปล่าเอาเปล่าเอเลนอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเคาน์เตอร์หรอกเดี๋ยวก็โดนเคาน์เตอร์หรอกมาดิมาดิโจมตีมาใหม่ดิโจมตีมาใหม่ดิโจมตีมาใหม่ขอเคาน์เตอร์หน่อยขอเคาน์เตอร์หน่อย โดดเหรอฉันกระโดดได้เร็วกว่านายอีกนายไม่รู้หรือไงฮะเอเลน มาดิเคาน์เตอร์นี่ไงเราเคาน์เตอร์แล้วท่าสามอุ้ย โถเอ้ยโถเอ้ยเป็นไงอะเจอเคาน์เตอร์ท่าเคาน์เตอร์มันเท่มากเลยนะฮะตีลังกาแล้วก็แบบตีลังกาฟันหัวเฮ้ยอย่าไปทำไรเดอร์นั่นเพื่อนฉันโอเคโอเคโอ้โหมาเต็มเลยมานี่สิเอเลนจับหัวหน่อยขอจับหัวจับหัวจับตัวจับตัวแล้วจับใจขอกินหน่อยครับกินเพื่อนกันเองแล้วโอ้ยมันโกรธมันโกรธไม่เอาไม่เอาไรเดอร์ไรเดอร์ไปช่วยโดนต่อยโดนต่อยยับเลยโดนต่อยยับเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยแต่มันจะตายแล้วนะนี่เดียวเองอะ ลาดหน่อย ลาดหน่อยครับลาดหน่อยครับเรียบร้อยแกจงสลายเป็นผุยผงซะอ๋ออ๋ออ๋อโอ้ยมันเหลือนิดเดียวเองอะทำไมมันถึกจังอะโอ้ยโอ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเจ็บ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 เรียบร้อยเอเลนตายโอเคผมต้องเพิ่มพลังหน่อยวะออกจากร่างครับออกจากร่างก่อนแล้วก็เปลี่ยนร่างอีกรอบกลางอากาศเลยนี่แหละฟังเพลงกันอีกรอบโอ้ยไม่มีเพลงอะรอบนี้ เพ <laughs> ลงหมดโอ้แต่เลือดครึ่งหลอดเลยครับเยอะอยู่เยอะอยู่โอ้ยแต่ไททันชื่อสีแดงนี่เยอะมากเลยนะครับเนี่ยโอเคพวกชื่อสีฟ้ามันอยู่ตรงนู้นหมดเลยอะโอ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้อยู่นี่เอเลนเฮ้ย นี่ไงแล้วนี่ไงแล้วแล้วก็เฉือนแบบวูล์ฟเวอรีนแล้วก็โดดหลบหนึ่งทีเฮ้ยผมว่าตัวมันก็ใช้ได้เหมือนกันคือมันแบบมันเข้าออกได้เร็วอะ แป๊บแป๊บโดดไปถึงแล้วดูดิแป๊บแป๊บโดดตามเอเลนมาแล้วอะเอเลนจะหนีไปไหนล่ะแกพุ่งพุ่งโดดพุ่งโดดดักหน้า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 ครับเฉือนเฉือนโอ้ยโอ้ยหลบบอลอุ้ยแต่ว่ามันบางจัดเลยว่ะไม่นะเล็งก่อนเล็งก่อนเอเลนวากอย่างนั้นเหรอวากเหรอโดดอุ้ยไม่ได้ว่ะต้องโดดให้มันพอดีจะได้จับจะได้จับมานี่นี่ไงแล้ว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 เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วสิออกจากร่างเลยออกจากร่างเลยตรงนู้นมันนวลเนียอะไรกันเนี่ยเฮ้ยใครเปลี่ยนร่าง Colossal Titan มาเฮ้ยแต่ถ้าเคาน์เตอร์ผมใช้ได้ครั้งเดียวเองว่ะแล้วผมไม่น่าจะเคาน์เตอร์ไอ้เจ้ายักษ์นี่ได้ครับแต่ถ้าเคาน์เตอร์มันเท่มากจริงๆนะท่านผู้ชมต้องเห็นอีกรอบเมื่อกี้ผมไม่ทันให้ดูชัดๆนะครับต้องให้ศัตรูมันโจมตีมาก่อนนะครับผมโหแล้วเป็น Colossal Titan ชื่อสีฟ้าด้วยอ่ะแล้วผมสามารถกระโดดจับได้ปะวะอุ้ยโอ้โห โดนเหยียบ โดนเหยียบเดี้ยงเลยโอ้ยเย็นลงเลย cooldown ใช้คำว่าเย็นลงเฉยเลยอะไรวะเนี่ยเอาละเราไปกันอีกรอบครับรอบนี้เปลี่ยนร่างได้แล้วมาสิอุ้ย Colossal Titan อีกแล้วเหรอก็มาดิครับเพลงขึ้นเลยเพลงขึ้นเลยเฮ้ยผมว่ามันเห็นผมว่ะหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนสู้ไม่ได้เฮ้ยเอเลนเอเลนหนีใครมาหนีใครมาหนีใครมาจ้าหนีใครมาจ้า ดีมากเอเลนเอเลนของเพื่อนเราอุ้ยเดี๋ยวโดนเหยียบเรียบร้อยเอเลนโดนเหยียบไปซะแล้วไปแล้วครับโดนหนีโอ้ยอุ้ยโดนตัดขาโอ้ยโดนตัดขาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาไปแล้วอย่ามาทำฉันนี่เหรอเกาะแห่งปีศาจนี่เหรอไข่โอ้ตาบอดโอ้โหมันโหดจังวะโดนโหดโหดโดดหนีโดดหนีก่อนโหแล้วตาบอดยาวเลยมองไม่เห็นอะไรเลยโดดมั่วแล้วโดดมั่วแล้วเฮ้ยทำไมหน้าจอผมมันแดงๆอ่ะผมมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วมันจะกลับมาตอนไหนวะเนี่ยตาบอดตลอดกาลเลยเหรอกลับมาแล้วกลับมาแล้วตาผมกลับมาแล้วแต่ว่าที่มันแสงสว่างอยู่ตอนนี้คืออุ้ยโอ้โหเฮ้ยเนี่ยหมอนี่มันโหดจังวะแกคือรีไวล์อย่างนั้นเหรอ แกคือรีไวล์อย่างนั้นเหรออย่าตามมามันโหดจัดเลยว่ะไอตัวเมื่อกี้มันคือรีไวล์หรือเปล่าวะคือผมเพิ่งจะได้เล่นเองอะยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเนี่ยเอ้ยเปลี่ยนร่างก่อนกลับร่างกลับร่างโอ้โหมันโหดมากมันโหดมากต้องรีบจริงต้องรีบกลับต้องรีบกลับร่างแล้วก็เปลี่ยนร่างทันทีเจ้าหมอนั่นคือแอคเคอร์แมนอย่างนั้นเหรอไม่น่าเชื่อฉันจะโดนเจ้าหมอนั่นจัดการเอาพวกไททันธรรมดาก่อนอย่าเข้ามานะแอคเคอร์แมนเข้ามาดิแอคเคอร์แมนฟันมั่วนะเว้ยฟันมั่วนะเว้ยฟันมั่วนะเว้ยฟันมั่วฟันมั่วนะเว้ยนี่ไงเรานี่ไงเรานี่ไงเรานี่เราเจอนี่เจอนี่ไอ้นี่ด้วยปะเนี่ยอันนี้พวกเรานี่พวกเรารีบจัดการมันโหดมันโหดว่ายังไงล่ะไททันหญิงมานี่อุ้ยอุ้ย cooldown อยู่ cooldown อยู่ cooldown อยู่เพิ่งเห็นว่า cooldown เพิ่งเห็นว่า cooldown โถเอ้ยโถเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหูอย่างโหดอย่างโหดเลยเฮ้ยย่าย่าย่าแล้วโดดหนีแล้วโดดหนีมันเป็นตัวเข้าออกเร็วจัดเลยครับมาที่โอ้ยตาบอดแล้วตาบอดแล้วไงอะตาบอดแล้วไงช่วยด้วย ไอคนที่จัดการผมนี่คือแบบมันโหดจัดเลยว่ะมันคือแบบมันเล่นแบบไอ้นี่นี่ไงนี่ไงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ผมเล็งมันก่อนผมเจอแล้วผมเจอมาแล้วเจอมาแล้วนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว มาดิดิมาดิดิมาดิเข้ามาเข้ามาดิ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 จบชีวิตไปซะไปจัดการไททันหญิงก่อนดีกว่าวะเลเซอร์ไททันผมสู้ไม่ได้อะแต่เดี๋ยวเลือดมันก็หมดแล้วโอ้ยอุ้ยเอาอีกแล้วเหรอโกงโกงเหรออย่าเข้ามาฉันกลัวฉันกลัวเจ้าพวกชาวมาเลนี่ไงเรามาดิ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 จัดการมันไททันหญิงโหดมันโหดเหลือเกินนี่ไงนี่ไงมันฟันขาได้โหดมากเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เร็ว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเรียบร้อย <laughs> ล่วงไปเลยเฮ้ยแต่ผมว่าเล่นดีๆนี่คือแบบว่ามันเข้าออกเร็วมากเลยนะครับผมคือมันแบบว่าถึงตัวมันจะบางไปหน่อยก็ตามแต่มันตัวมันเร็วมากเป็นตัวละครที่แบบว่าเร็วมากจริงๆแต่อันนี้ผมอาจจะยังเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับเพิ่งจับเลยจับสดๆร้อนๆเลยนะครับผมสำหรับไททันกรามเนี่ยแต่ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากเลยครับโอเคแล้วตัวละครต่อไปนี่น่าจะเป็นตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับเลเวล35นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือไททันค้อนสงครามนั่นเองหรือว่าไททันค้อนศึกนะครับผมไหนดูซิแปลไทยว่าอะไรไททัน Warhammer Warhammer Titan เป็นไททันที่ทรงพลังมากมีความสามารถในการปลอมอาวุธน่าจะเป็นการสามารถในการสร้างอาวุธแล้วกันใช้คำนี้สร้างอาวุธใน โหมันแปลได้งงจัดเลยว่ะเอาง่ายๆคือไททันค้อนศึกมันสามารถประดิษฐ์อาวุธขึ้นมาทำอะไรก็ได้นะครับ <laughs> อะไรประมาณนั้นและสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นฟาลโก้หรือว่าไททันกรามนี่ก็ลองเล่นได้ครับเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่เข้าออกเร็วมากๆเลยแล้วก็เคาน์เตอร์ได้ด้วยฮะแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือมันบางนั่นเองครับแต่มันก็สมส่วนกันอยู่แล้วนะครับมันเร็วมันก็ต้องบางอะถูกไหมและสำหรับวันนี้ไปก่อนด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ